ผู้บริหารสุดทนออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงฮักแพงวรัญญาภรณ์ไม่คิดไม่ฝันว่าฮักแพงจะทำแบบนี้ได้ เออไม่เคยคิดมาก่อนเลยจนล่าสุดเนี่ยก็คือแบบว่าความรู้สึกมันล้นจริงๆก็เลยต้องพูดผ่านสื่อโซเชียลแบบนี้อะเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงวันนี้พี่น้องคะสาวไออยู่กับสาวคำพลอยสวัสดีค่ะสาวคำพลอย
สวัสดีค่ะสาวไอจากเหตุผลนะคะที่เกินมาเนาะเรื่องราวที่โอ้โหบอสโจยมนินทร์นะคะผู้บริหารวงดังรีบออกมาพูดอย่างนี้เลยถึงฮักแพงวรัญญพรก็ทุกคนจะรู้กันนะว่าเด็กคนนี้ก็โอ้โห ทุกอย่างทุกเรื่องราวก็ผ่านมาหมดแล้วล่ะสำหรับฮักแพงวรัญญพรกับทุกเหตุการณ์จนล่าสุดนี้ทุกคนจะรู้กันว่าน้องคนนี้ก็มาไกลเนาะมาไกลมากๆเลยกับ เรื่องเล่าในการฟ้อนการร้องการรำของน้องฮักแพงนั่นเองค่ะอืม
ต้องขอย้อนเล่าย้อนก่อนเนาะสาวคำพลอยขอเล่าย้อนนิดนึงก็คือฮักแพงวรัญญาภรณ์เนี่ยเพิ่งก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเต็มตัวหรือว่ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเวทีแรก
ค่ะ ค่ะ
และก็มาอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ณปัจจุบันนี้ก็อยู่สังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาเนี่ยก็เจอทั้งกระแสวิพากษ์วิจารณ์เสียงชื่นชมนะคะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็คือค่อนข้างเยอะเจอดราม่าแรงนะคะคือแบบโอ้โห ไม่คิดว่าเด็กคนนึงอายุแค่10กว่าปีเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
อืม
จนน้องเองก็เขาเรียกว่าฝ่าดราม่าที่ถาโถมเข้ามาด้วยการพิสูจน์ตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอดทน
อืม
นะคะในเรื่องความอดทนด้วยเนาะสาวคำพลอย
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของผลงานที่สาวคำพลอยบอกนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการฝึกร้องฝึกรำฝึกเต้นพัฒนาการตัวเองให้มีพัฒนาการที่ดีอยู่เสมอ
อืม
จนตัวน้องเองเนี่ยก็มีกระแสชื่นชมเข้ามา
ค่ะ
มี FC มีแฟนคลับ ค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วพอจบฤดูกาลเนี่ยก็ได้รับเสียงชื่นชม นะคะมากไม่ว่าจะเป็นทางด้าน FC แฟนคลับนะคะเพื่อนร่วมงานใช่ไหมสาวคำพลอย
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงผู้บริหาร ล่าสุดบอสโจยมนินทร์ออกมาพูดว่ายังไงถึงฮักแพงวรัญญาภรณ์สาวคำพลอย
ค่ะก็มาพูดถึงประเด็นในเรื่องราวที่แบบเนี่ยไม่น่าเชื่อเนาะว่าเนี่ยฮักแพงวรัญญพรจะมีมาลัยเยอะขนาดนี้จะสามารถที่จะทำให้ตัวเองได้แบบว่าเหมือนกับ ขึ้นมาจากบัวน่ะพี่ไอเนาะจากแบบว่าเนี่ยจากเป็นเด็ก
ตมใช่ไหม
ตม
ตมจากตมขึ้นมาเป็นบัว
แมนขึ้นมาเป็นบัวเนี่ยแบบอึ้งในตัวของน้องที่พัฒนาการในการฝึกฝนในการทำทุกอย่างของเด็กคนนี้มันเหมือนกับว่าเป็นที่ประจักษ์ให้กับผู้บริหารเพื่อนได้เห็น อืม แต่
เดี๋ยวเรามาฟังคำพูดของบอสโจยมนินทร์เนาะเดี๋ยวจะหาว่าเราอวยนะคะทุกคนค่ะ
แมน ค่ะ
เดี๋ยวฟังก่อนนะ
นี่ใครจะคิดว่าจะมีมาลัย6-7 แสนมันเป็นวงนี่ นี่พ่อโจไปรับถึงบ้านเนี่ย จากนี้เราเป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์อยู่กับแม่กั้นอยู่กับอะไร เป็นแบบไม่ได้ยืนไม่ได้มีอะไรอยู่ในวงการ
ครับผม
ถามว่ามาจากศูนย์ก็ได้ นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน
เมียครับมาจากศูนย์ครับ
ไม่งั้นพ่อ อันนี้พ่อเสีย9 ปีเพราะว่า เราดูระยะยาวเขาออกมาเลี้ยงออกมาปั้น ออกมา
มาเพาะบ่มขึ้นนะครับ
ก็คือให้ถูกต้องพอบ่มไป แล้วทุกอย่างจะดีเอง นั่นแหละใจนิ่งๆแล้วทุกอย่างจะดีเอง ทุกอย่างมันมีวันเวลาของมันนะลูกนะ นั่นแหละพ่อส่งกำลังใจ พ่อจับตาดูตลอด แต่ว่าไม่ได้ทางหาลังไม่ได้ยังแต่ทุกอย่างดู จนเมื่อวานได้โพสต์ว่า ใคร ไม่ทิ้งพ่อใครไม่ทิ้งวง วันไหนพ่อสำเร็จก็คือ ถ้าหนังขายอ้อปังๆทุกคนลูกเจ้าทุกคนต้อง
อืม
อืม
ผู้บริหารก็นะคะบอกว่าก็ไม่คิดไม่ฝันว่า
ค่ะ
น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์คนนี้จะมาถึงจุดนี้ได้
อืม
น้องเริ่มต้นจากการเป็นแดนเซอร์
ค่ะ
เต้นอยู่หน้าเวทีเต้นอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนั้นเนาะเข้ามาสมัครเป็นแดนเซอร์ก่อนเนาะแล้วก็พ่อโจนะคะเห็นแววน้องฮักแพงแล้วก็เลยให้มาร้องให้มาลำลองแสดงดูลองให้แบบเพลงน้องสักเพลงนะคะก็ตอนนั้นเพลงอะไรนะที่น้องร้องตอนที่แรกๆเลยนะสาวคำพลอยจำได้ไหม
เพลงของอุ๋งอิ๋งหรือเปล่า หรือ
ด้วยแล้วก็เพลงพี่ลำไยอ่ะที่
อื ม
ไม่ใช่เพลงของลำไยหรอกแต่เพลงที่ลำไยเอามา cover แล้วดังอ่ะ
โอ้โห
ยายแหลมเหรอไม่ใช่
นานมากนะ
เออนานมาก
นานนานนานค่ะ
จนน้องเองเนี่ยก็คือได้รับการตอบรับจาก FC แฟนคลับเยอะเนาะแล้วก็อย่างที่ว่าแหละคือน่าจะเข้ามาฤดูกาลที่2เองเนาะก็คือ2ปีใช่ปะ
อืม ค่ะ
แต่น้องได้มาลัยเฉียดล้านไง
อืม แล้วทุกอย่างมันบวกกับความขยันของน้องด้วยแหละในการที่ขยันขยันในการอย่างเช่นเนี่ยในการไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดอยู่ช่องแดงอะแฟนคลับก็ให้มาลัยให้นะให้นี่
อืม จ้ะ
มันทุกอย่างมันอยู่กับที่ตัวน้องนะในการที่เด็กคนนี้เขายังไงเขาฝึกฝนเขาไฟเอา
อืม
ไฟเอาในเรื่องของการทุกๆอย่างอะแหละในการหาเงินในการ ทำให้ทุกคนเป็นที่ประจักษ์ว่าเออเนี่ยหนูทำได้นะ ไม่ใช่แบบจะมาแบบว่าไม่เหมือนกับดราม่านะที่ว่าดราม่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้แบบเออเด็กคนนี้มัน เขาว่ายังก่อเขาแบบ สามารถที่จะพังกำแพงของเรื่องราวดราม่าที่ดูถูกไว้อะได้อืม
ค่ะ ใช่จริงๆก็อย่างที่ว่าทุกคนค่ะมันต้องเจอดราม่าใครที่ก้าวเข้ามาในวงการนี้มันต้องเจอดราม่าแต่ว่าเรามาดูแล้วว่าดราม่าเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ บทพิสูจน์หนึ่งสำหรับศิลปินคนคนหนึ่งแล้วน้องเองเนี่ยก็เจอบทพิสูจน์ที่ค่อนข้างหนักมาก
ค่ะ โอ้โห หนักจริงๆตั้งแต่ติดตามมาเด็กคนนี้โดนดราม่าหนักที่สุด
จริง จริงจริงคือเจอหนักมากแบบจนแบบอุ๊ยสงสารน้องอ่ะคือเราไม่ได้อวยหรือว่าเราไม่ได้เข้าข้างใครนะคะทุกคนค่ะเรามองในมุมคนคนหนึ่งนะคะเราเป็นสื่อโซเชียลที่อัปเดตข่าวสารคนในวงการใช่ปะแล้วตัวน้องเองเนี่ยเราก็มองว่าน้องเองก็เป็นศิลปินคนหนึ่งในวงการที่น่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาผลงานนะคะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ความขยันความตั้งใจแล้วก็เป็นเด็กที่กตัญญูเนี่ยเรามองสิ่งเนี้ยที่ตัวน้องมี ใช่ไหมสาวคำพลอยเราก็เลยมองว่าน้องเนี่ยน่าผลักดันนะ
ค่ะ แมน อืม
แล้วก็มาเจอดราม่าที่แบบ ถาโถมเข้ามาแบบ ใหญ่หลวงเลยจนแต่ว่าคือเก่งมากนะเก่งแบบที่รับมือกับดราม่าเหล่านี้ได้แล้วคนที่แบบว่า
ใช่
คือหาจุดบกพร่องของน้องอ่ะคือคนเราเนาะเวลาที่มันมีอะไรดีมากเกินไปอ่ะมันจะพยายามหาจุดบกพร่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยสักนิดนึงเพื่อที่จะให้คนนั้นอ่ะเขาดูด้อยลงใช่ปะเรื่องนึงที่น้องฮักแพงโดนมาตลอดนั่นก็คือเรื่องของน้องยังไม่มีซิงเกิลเพ
อืม ค่ะ อืม
ลงเป็นของตัวเองใช่ไหมสาวอำพลอย
ค่ะ
เรื่องเนี้ยคือ ทุกครั้งที่สาวไออัปเดตข่าวของน้องฮักแพงจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตลอดว่าดังตรงไหนไม่เห็นมีซิงเกิลเพลงของตัวเองตอนเนี้ยเรามองว่าอายุน้องนู่นนี่นั่นยังอาจจะแบบต้องรอเวลาแต่คิดว่ามั่นใจเลยนะว่าฤดูกาลหน้าน้องมีเพลงของตัวเองแน่นอนจริงไหมสาวคำพลอย
อืม ก็แอบคิดอยู่นะว่าเออเนาะในการที่ทำทุกอย่างให้ทุกคนได้เห็นกันว่าเออหนูก็สามารถทำได้นะกับทุกเรื่องราวก็เผื่อได้มีท่านผู้ใหญ่ท่านใดก็ตามแต่ที่ได้เห็นเนาะอาจจะแบบว่าเออสักเพลงไหมสำหรับฮักแพงก็รอลุ้นกันเนาะสไอเนาะ ก็อยากฟังอยากฟังอยากได้ยินเหมือนกันแหละกับซิงเกิลแรกของน้อง
จะ เราคิดว่าบอสโจเตรียมไว้แล้วล่ะแต่ช่วงเนี้ยคือตอนเนี้ยคือยุ่งในเรื่องของการโปรโมทภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
อืม
กับการปิดฤดูกาลไปเพิ่งจบไป ช่วงปิดฤดูกาลนี้แหละจะเป็นการซุ่มและ
ค่ะ
ใช่ไหมสาวคำพลอยจะเป็นการซุ่มและซึ่งจะมีการซุ่มการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นวงหนึ่งวงสองผู้บริหารเขามีการจัดแจงไว้เรียบร้อยแล้วล่ะแต่เราคิดว่าหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของผลงานเพลงของน้องฮักแพงแน่นอน
ก็ อืม
ใดๆแล้วเรามาจับตาดูกันว่าฮักแพงวรัญญาภรณ์ฤดูกาลหน้าจะมีซิงเกิลใหม่ซิงเกิลเพลงของตัวเองไหม เออ
ก็ต้องรอดู
ถ้ามีนะคะฝาก FC แฟนคลับนะคะคอยสนับสนุนแล้วก็คอยส่งกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ
ค่ะอย่างเราเนาะก็นี่แหละผลักดันแล้วก็คอย support อยู่ช่องทางออนไลน์เนาะช่องทางแบบโลกโซเชียลจั่งซี้ให้คนได้มารู้กันว่าเออเนี่ยอัปเดตอย่างงี้นะเพลงอย่างงี้นะให้ทุกคนได้แบบว่าบางคนไม่ได้เห็นไม่ได้ฟังก็ได้ฟังกันในที่ช่องของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะใดๆก็ ขอเป็นกำลังใจให้ฮักแพงวรัญญาพรแล้วกันคือน้องตัวจริงเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กที่ energy เยอะเป็นเด็กที่ alert นะคะก็ขอให้น้องเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไป
ค่ะ
จ้ะแล้วก็ขอให้ภาพยนตร์เรื่องไข่อ้อเดือนนี้แล้วนะคะ17กรกฎาคมนี้พร้อมกันทั่วประเทศนะคะ FC สาวน้อยทุกๆคนแล้วก็ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทั่วประเทศวาระใหญ่ของคนอีสานไม่ควรพลาดไปสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสาวไอขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ